โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับมาอยู่กับผม uke-uke กับเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่กันในแบบที่ชื่อว่า Eddie the Adventure นั่นเองเราก็มาอยู่กันในแบบเหมือนสถานที่หนึ่งที่แบบมีปริศนามากมายให้เราผ่านไปนั่นเองนะฮะก็ตีอารมณ์ประมาณเหมือนอยู่ในแบบพีระมิดอะไรอย่างงี้นะวันนี้พี่ก็จะมาแบบถล่มพีระมิดนี้เอ้ยน่าสนใจใช่ไหมล่ะแล้วก็คิดว่าทุกคนก็คงจะอยากสนุกไปด้วยกันนะฮะก็โอเคมาเราเริ่มกันเลยดีกว่าว่าแต่มันเล่นยังไงเอ่ย setting คือเราต้องทำตามนี้เหรอ FOV 90เงี้ยนะโอเคเราต้องมานั่งตั้งเองนะครับเดี๋ยวขอเวลาตั้งสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะโอเคเราก็น่าจะตั้งค่าครบแล้วนะครับสำหรับอันนี้นะแล้วก็ไปยังไงต่อเอ่ยอันนี้เป็นอะไร begin จุดเริ่มต้น please read the other three อะไรอะแป๊บหนึ่งนะให้อ่านที่3 section ก่อนที่จะเริ่ม3 section หมายถึงอ๋อ3อันนี้แหละมั้งก่อนที่จะเริ่มโอเค information Eddie the Adventure is top the เป็นมุมมองจากด้านบนลงมานะครับเป็น puzzle เกมจากมุมมองด้านบนลงมานะครับถูกจัดขึ้นในปราสาทวัดโบราณใน Ancient Temple นะฮะอ๋อก็จะบอกว่าเหมือนความยากก็จะเพิ่มขึ้นตามระยะทางที่เราเล่นไปนะก็ยิ่งไปไกลยิ่งยากอะไรประมาณนั้นนะส่วนมากก็จะเล่นกันจบภายใน60นาทีถึง150นาทีนะครับซึ่งพี่คิดว่าพี่อาจจะแบ่งคลิปนี้เป็นสัก2 part นะครับผมนะโอเคแล้วเราต้องไปกดอะไรต่อเอ่ย setting แล้ว begin แล้วอ้าวแล้วเล่นไงอะเริ่มตรงไหนฮัลโหลเครดิตแล้วเครดิต map made by อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะแล้วไงต่ออันนี้ไงปุ่มขึ้นแล้วอ๋อต้องกดทุกปุ่มให้ครบก่อนโอเค Part 1 The Animate Rune Stone โอเคไหนเล่นไงวะเนี่ย alright อ๋อมันมีเนื้อเรื่องก่อนโอเคก็มี step นิดๆหน่อยๆมีขั้นตอนนิดหน่อยๆอะนะก่อนที่clear and the door คือแล้วอ๋อเหมือนต้องทำให้แบบเวทมนต์มันactivate ก่อนอะเหมือนแบบเปิดเวทมนต์ก่อนอะมันถึงจะเปิดประตูได้ฉันคิดว่าฉันจำได้ว่า the section for the scroll of the Ancient ก็คือเหมือนแบบคัมภีร์ในปราสาทโบราณนี้นะฮะในวัดโบราณนี้คัมภีร์โบราณThe animate runestone can be brought to life คือไอ animate runestone เนี่ยสามารถซื้อชีวิตได้อ๋ออาจจะเหมือนเอาไว้ชุบชีวิตอะไรอย่างงี้ปะ X อันนี้อ่านไม่ออก Extra Homide Paradium Tempus นะเหมือนเวทมนต์อะไรสักอย่างเลย โอ้ย มันเป็นมุมมองนี้ว่ะ ทุกคน มันใกล้ไปไหมเนี่ย เออ มันต้องอย่างนี้ดิ เออ ถึงจะเห็นชัด เล่นแบบนี้นะ มุมมองจากข้างบนนะครับ ลงมา แล้วก็พี่จะลองปิดเพลงดูนะ พี่รู้สึกว่าเพลงมันอาจจะทำให้ติดลิขสิทธิ์ได้ อ่ะ ปิดไม่ได้ ฮัลโหล มันมี sound มันมี sound เราจะติดลิขสิทธิ์ไหม ขอให้ไม่ติดนะครับ ขอร้องนะ เฮ้ย ข้างหน้านั่น eddie อ๋อ เราเป็นเหมือนบล็อกอะไรสักอย่างที่จะคอยนำพา eddie ไปสู่ทางออก eddie ตามมา eddie อ้าว eddie นำไปแล้ว <laughs> eddie รอคอยด้วยดิ เออเนี่ยเราเปิดทางให้ eddie นี่เราจะเป็นคนคอยเปิดทางให้นางนะ เออ นี่ ฟึบ ขึ้นมา ขึ้นมาแล้วไงต่อ เฮ้ยผมขึ้นมาแล้วนี่ ทำไมทางไม่เปิดให้ eddie อ่ะ eddie นายจะตามมาได้ไหม ฮัลโหล eddie ไม่ตามมาทุกคน เกิดอะไรขึ้นนะแล้วทำไมผมเป็น game mode ว้าว this is incredible haunted Russian guy มันสุดยอดมากเลยสุดดีพ่อหนุ่มน้อย ฉันชื่อว่า eddie นักผจญภัย ไม่ต้องกลัวไปนะ ฉันไม่ได้เข้ามาทำร้ายเธอหรอก ฉันเนี่ยอยากให้เธอช่วยในการหาทางออกไปจากปราสาทนี่นะฮะ จากวัดโบราณนี่ ฉันน่ะต้องการ แต่ว่าฉันน่ะต้องการการช่วยเหลือจากเธอนะ เพราะว่าที่เนี่ยมีทั้งแบบ puzzle แล้วก็ map เอ้ยไม่ใช่ puzzle แบบอะไร เพราะว่าที่เนี่ยเต็มไปด้วยกับดักกันนะ แล้วก็มีปริศนาต่างๆ ให้เราต้องแก้มากมาย อย่างแรกเลยถ้าเราเจอสีบล็อกสีม่วงเนี่ยนะ เราก็แค่ เดินไปบนมันนะครับ เพื่อที่จะเปิดประตู หรือแล้วก็อันต่อไปเป็น This Yellow Rule Symbolize ให้อะไรอะปีนขึ้นไปข้างๆเหรอ ข้างๆมัน จนกว่ามันจะปิด คืออะไรอะ ยังไงวะ ยืนค้างกันเนี่ย ออกไม่ได้ด้วยเวนยังไงอ่ะอันเนี้ย สีเหลืองนี้ไม่เข้าใจ ว่ายังไง สามารถขึ้นไปข้างๆของมันได้ แต่ไอ้นี่มันไม่ตามเรามา eddie มันไม่ตามเรามา หรือว่าไม่เกี่ยว หรือเราไปได้เลย อ่ะ เดี๋ยวจะลองไปดูก่อนแล้วกันนะ อย่างนี้ใช่ไหม เปิดประตูแล้ว อ๋อ เราไม่ต้องสนใจ eddie Now that there is our main focus minion box it can be pushed ไออันเนี้ยสามารถผลักไปได้นะฮะ มันสามารถอยู่บนไอ้นี่ได้อย่างเดียวเท่านั้น คือคอนกรีต บล็อกคอนกรีตสีแดง หรือไม่ก็บน rune block เท่านั้นนะฮะ โอเค เดี๋ยวขอสังเกตการณ์ก่อน โอเค รู้แล้ว เล่นยังไง ไปครับ ดันไป ปุ๊บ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  แล้วก็ดันมาทางขวา แล้วก็ขึ้นมา เรียบร้อย แล้วก็อันนี้เห็นไหม Those pink block are ultra block when you push any rune block in this place เนี่ย มาบอกว่าถ้าเราเอา rune block หรือว่าใช้ minion block เนี่ย เอามาวางไว้บนไอ้สีชมพูเนี้ย มันจะทำให้ส่งสัญญาณไปเพื่อเปิดประตูนะฮะ ประมาณนี้ เราก็ต้องหาทาง ในการพาบล็อกนี้ไป ซึ่งก็ไม่ยากเลยนะฮะ easy ตึ้ง อ้าว นี่ไง eddie มันวางมาแล้ว The blue spiral rune rune สีน้ำเงิน โอ้ย เราต้องจำสี rune ด้วยเหรอ <laughs> ชิบหายแล้วไม่ได้จำเลย นะฮะ ไอ้ rune สีน้ำเงินหมุนๆเนี่ยนะ มันเรียกว่า Warp Block สามารถ teleport อ๋อ teleport ของไปมา อ๋อ ไหนไหนไหน ลองสิ เหมือน teleport ของไปแบบ ที่สีฟ้าอีกอันหนึ่งอะใช่ไหม เออ ต้องอย่างนี้ ต้องมีอันหนึงเปิดก่อนแล้วอีกอันหนึ่งอะมันจะมาได้ ประมาณนี้ ฟึบ ผมเข้าใจถูกไหม แล้วเราต้องกระโดดขึ้นมาบนบล็อกนี้ อ๋อ นี่มันเปิดแล้ว อ๋อ ใช่ ต้องเอาบล็อกนี้มาใส่กับ ดันออกก่อน แล้วก็ ฟึบ มันจะเอาอันนี้มา แล้วก็อันเนี้ยมาต่อทาง ประมาณนี้ โอเค ไม่ยากมาก แต่หลังๆน่าจะยากอยู่ นะ อันนี้มันแค่ tutorial นะ เป็นการสอน นี่ประตูเปิดเรียบร้อย ไปต่อได้ ไอ้บล็อกนี้นะครับ ถ้าเราไปเหยียบแล้วเราจะเห็นมุมมองต่างๆ อ๋อ โอเค ใช้ได้ ใช้ได้ ทางนี้เราต้องสังเกตยังไงอะว่าทางไหนคือทางที่เรามา ทางนี้เรามาจากทางนู้นนะครับ แสดงว่าไม่มีอะไรแหละ ทางนี้เป็นทางตัน เราต้องมาทางนี้ ชิบหาย แล้วมันมองไม่เห็นไงประเด็นอะ อ๋อ อ้าวผิดทาง ต้องทางนี้สินะ อ้าว แล้วมองไม่เห็นคืออะไร แล้วเป็นทางข้างล่าง บล็อกตรงนี้ ใช่ไหม ผมเดินถูกปะวะ ไหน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  ไปดูสิ ชื่นชมผลงาน โอเค ฮึบ ได้ไหม ได้ไหม คิดว่าได้นะ มันสะดุดอะไรสักอย่างอยู่อะ แล้วก็ไปเลี้ยวขวาจนสุดทาง โอเค เลี้ยวขวาจนสุดทาง ไหนไหนเขาเหยียบดูสิ เออ นี่ไงติดแล้ว ติดแล้ว ไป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  ฮึบ ทางเปิด ทางน่าจะเป็นทางนี้ เรียบร้อย อุ้ย ไปได้สองทางคืออะไร ตอนนี้เป็นกองอยู่ อุ้ย อุ้ย มีแทร็ปอยู่ โอ้ เราต้องหาทางไปทางอื่นนะ ทางนี้มันเปิดอยู่นะ ตรงนี้มีบล็อก ทางนี้ก็จำเป็นต้องขึ้น อันนี้เอามาเหยียบแล้วก็จะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะ ไอ้บล็อกอันนี้คืออะไร อันนี้ไม่ทราบได้ บล็อกสีเขียว เฮ้ย บล็อกสีเขียวคืออะไร อ๋อ วาร์ปมาจุดเริ่มต้น โอเค อันนี้เราอาจจะต้องใช้วิธีนี้ก่อนนะ เพื่อขึ้นมาข้างบนนี้ แล้วทำยังไงต่อนะ ผลักมันลงมาเหรอ ไม่น่าได้นะ อาจจะต้อง activate ไอ้พวกนี้ก่อน ฟึบ เฮ้ย ผมคิดว่ามันต้องวาร์ปลงไปข้างล่างสักอันหนึ่ง อ๋อ เนี่ย ใช่ไหม นี่ ชัวร์เลย ฟึบ อ้าว ไม่ได้ ต้องอันนี้เหรอ อันนี้คือต่อทางขึ้นมา ชิบหายเลยยากจัดเลยอะ อ๋อ สีเขียวคือ restart เอาชิบหายเลย อ๋อ activate อันนี้หรือเปล่า ให้เปิดอันนี้ นี่ผมไม่แน่ใจว่ะ ไอ้กล่องสีน้ำเงินนี้มันคืออะไรผมยังไม่รู้เลย นี่ผมว่าอันเนี้ย ต้อง เดี๋ยว ชิบหายแล้ว พลาด อันนี้ดันไม่ได้ อันนี้ดันไม่ได้เลย ดันไม่ได้เลย อันนี้คืออะไรไม่รู้นะ ยังไม่รู้เลย ขอได้มาก่อนแล้วกัน อันเนี้ยห้ามดันไป เพราะว่ามันจะกลับมาไม่ได้แล้ว แต่อันเนี้ยได้อยู่ น่าจะขึ้นไปยังไงอะ อ๋อ ซ้อนกันได้ปะ ฮึบ ส่งบอลน้ำเงินขึ้นไป แล้วกูไปไงอะทีเนี้ย กูไปไงอะ ยากเลยทีนี้ เนี่ยทางขึ้น ดี ขอบคุณที่ตาดี นี่ไง โอ้ย ผ่านแล้ว แตงแนว ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า ไม่เท่าไหร่แต่ก็นานอยู่เนี่ย What the heck ฉันยังไม่ตายเลยเนี่ย โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันมั่นใจว่าฉันตายแล้วนี่นะ เอ้ย ฉันคิดว่าฉันเป็นผีนะ คาถาโบราณของสุสานแห่งนี้เนี่ยจะต้องอนุญาตให้วิญญาณของคนตายกลับมาได้แน่ๆเลย ฉันรู้สึกชอบในการที่จะเรียนรู้นะ แต่ว่าฉันไม่สามารถที่จะแตะบันทึกของฉันได้เลยอ่ะ แต่ก็นะ ฉันยินดีที่จะช่วยให้นายออกไป Little Runestone เหรอ But I อ๋อ เจ้าบล็อก Runestone น้อยของฉันอะไรประมาณนั้นนะ แต่ว่านะ ฉันลืมวิธีการต่างๆไปแล้วอะนะ หลังจากที่ฉันได้ตายมาเนี่ย แต่ว่าฉันก็จะติดตามนายไปแล้วก็คอยช่วยเหลือเท่าที่ฉันจะทำได้แล้วกันนะ โอเค <laughs> ช่วยอะไรได้งั้นเหรอ อันนี้ reset อันนี้ทางขึ้นมีบล็อก2ชั้น2อัน ขอเดินสำรวจก่อน อันนี้มันไม่มีปุ่ม warp ใดๆทางนั้นนะทุกคน ซึ่งทางที่จะมาได้อย่างน้อยต้องวางอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ มันไม่ทางไปได้อยู่แล้วอ่ะ มันไม่ถึงอ่ะทุกคน เนี่ย เดี๋ยววางให้ดูเลยอ่ะ เฮ้ย ได้ด้วยว่ะ เฮ้ย ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมน่าจะได้ เอ้ย ไม่ได้ดิ ว่าเดี๋ยวมันบล็อกออกมาไกลอ่ะ นี่มันบล็อก มันได้แค่นี้เอง ถ้าจะเดินแบบเดินตกลงมา มันได้แค่นี้จริงๆฮะ มันไม่สามารถไปต่อได้จริงๆนะ มันได้แค่เต็มที่1บล็อกอะ อ่ะ 2บล็อกถึงหรือเปล่าไม่รู้เลยเนี่ย เนี่ยไม่ได้นะครับ มันต้อง1บล็อกถ้วน แล้วก็ เอ๊ะ ตัวนี้มันสีแดงๆ อ๋อ หรือว่า เดี๋ยวนะ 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 มันน่าจะเขี่ยได้นะทุกคน นี่ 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 มานี่เลย มานี่เลย ผมว่าใช่ ลองเทสดูก่อน นี่ไง ชัวร์ป้าบ นี่ เคลียร์ไป1อัน แถวนี้เราก็เหลือ2บล็อกแล้ว โอ้ย คิดอยู่ตั้งนาน นึกว่าจะยาก มันแบบเส้นผมบางภูเขาอะ เราต้องมองบล็อกดีๆไว้ทุกคน เรียบร้อย เดินได้อย่างชิลๆ นี่ถึงแล้ว อุ้ย part 2 The Overgrowth การเจริญเติบโต อันมหาศาล นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ ผมต้องติดอยู่ในซอกหลืบนี้ไปจนวันตายหรือเปล่าเนี่ย เอ้า ออกได้แล้ว เออ นี่ไง ออกได้ละ อุ้ย ไม่เป็นไร อย่างนี้ได้อยู่ โอเค ขึ้นมาปึ๊บปึ๊บปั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 ๊บ เดินมาทางนี้ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บ ดันมาได้แล้ว เยี่ยมยอด เยี่ยมยอดเที่ยวเลยนะ ถ้าเราดันมานี่ เราก็จะเดินกลับไปไม่ได้ ฉะนั้นเราต้องดันออกมาก่อนนะ ต้องดันสักอันหนึ่งออกมาก่อน ซึ่งเอาไปอันนี้แล้วกันนะ ดูปลอดภัยดีนะ แล้วก็เราควรดันออกอีกอันหนึ่งไหมนะ โอ้โห ชิบหายแล้ว ขอดูทางก่อนนะ แล้วก็ ดันอันนี้มานะ ปึ๊บ เริ่มดูดีมีประโยชน์แล้วใช่ไหม ผมต่อทางสำเร็จแล้ว รอดูดิว่ามันจะมาได้ไหม รอดู ฮึบ มันเริ่มใช่ทุกคน มันเริ่มใช่ ฮึบ ปั๊บ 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 อ่ะ ไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปนี่ เราแค่ดันมาอย่างนี้ เอ้ย อาจจะเสียเวลาสักนิดสักหน่อย แต่ก็ได้อยู่เหมือนกัน ปึ๊บ ตืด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  ตืด เอ๋ ต้องอย่างนี้เหรอ อ่ะ ต้องใช่แหละ <laughs> ไม่งั้นไปไม่ได้ โชะอะตึ๊บ ก็ตึ๊บ ดันไปหนึ่งทีนะ เพื่อการที่จะเดินได้อย่าง สะดวกนะฮะ มา ปั๊บ เข้าให้ ปั๊บ ปั๊บ เรียบร้อย มันจะไปยากอะไร นี่เป็นไงผมผ่านแล้ว ชิวชิว easy baby The many vision block in one plate มันมี vision block อยู่ในที่เดียวกันเยอะนะฮะ ทำให้เรา อ๋อ มันทำให้เรามองยากขึ้น เพราะมันจะปกปิดสายตาเราในบางจุด นี่เห็นไหม เราไม่สามารถมองด้านบนได้ โอเค วันนี้เรามีปุ่มที่ต้องดันมาเพื่อเปิดทองคำตรงนี้ ซึ่งเราใช้ทั้งหมด 5 ก้อน ตอนนี้เรามีบล็อกที่มีมงกุฎด้วย ยังไงดีครับ อันนี้คือบล็อกที่เราต้องมาดันมาเหยียบอันนี้เพื่อที่จะให้มัน activate สีน้ำเงินได้ ซึ่งบล็อกมงกุฎกับบล็อกไม่มงกุฎมึงต่างกันยังไงวะ หรือว่าต้องใช้มงกุฎเท่านั้นในการ เฮ้ยไม่ดิ 1 2 3 4 5 เอ้ย ไม่เกี่ยว ผมไม่แน่ใจว่ามันต้องใช้บล็อกมงกุฎหรือเปล่านะ มันดูแตกต่างกัน หรือบล็อกมงกุฎเดินไม่ได้ ก็ไม่เกี่ยวเปล่าวะ อ๋อ น่าจะ ประมาณนี้หรือเปล่า ผมต้องดันอันนี้ขึ้นมาก่อน เอ้าชิบหายแล้วมันไปโดนอันอื่นด้วย โอ้ my god ไอ้ปุ่ม reset อยู่ไหนวะเนี่ย นี่นี่นี่ นี่ผมจะดันแค่อันนี้เข้าไปนะ ปึ๊บ แล้วก็ ดันอันนี้ขึ้นไปนะ ปึ๊บ ก็ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างเงี้ย ได้แล้วเนี่ย สามารถวับได้แล้วทุกคน เราสามารถเคลียร์ที่ได้ อันนี้จัดสรรบางส่วนยังไงดีให้มันเข้าบล็อก ต้องเคลียร์ที่ตรงนี้ก่อน เราต้องการบล็อกเดียวที่จะวาร์ปมา ซึ่งเดี๋ยวไว้ก่อน จะดันไปยังไงมันดันได้อันเดียวคือดันอันนี้ขึ้นมาเอ๊ะไม่ได้ ดันอันนี้ลงมาได้ แล้วผลักอันนี้ โอ้แล้วเราก็ดันอันนี้ลงมาได้เนาะ แล้วก็อย่างนี้ได้ โอเค แล้วก็ ขึ้นได้เลยอันหนึ่งตึง แล้วก็อันนี้ ตึง ตึกตึกตึง ตึก ตึกตึกโตโตตึกตึกตึกโตโตตึกตึกตึกโตโตตึกโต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 ตึกตึกตึกโตโตตึกไปเลยครับ ฮู้ ก็ไม่ได้ยากนี่หว่า แล้วก็หาอันวาร์ปมาอันหนึ่ง อ้าว อ๋อต้องเป็นอันนี้แล้วแหละ เป็นอันไหนไม่ได้ต้องอันนี้เท่านั้น ต้องอันนี้อันเดียวเลย อย่าโดนนะ ตึกตึกอ้าวไม่วาร์ปคืออะไรครับ ทำไมเรายังไม่วาร์ป เอาใหม่เอาใหม่ มันต้องกดอีกทีนึงต้องอย่างงี้ ไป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  ไปจ้าไป ไปจ้าตรงจ้าตรงจ้าเรียบร้อยประตูเปิด อะไรอ่ะอ๋อนี่ เป้ง ทางเปิดทางไหนวะ ทางไหนวะ ทางไหนวะ เชี่ย ถูกไหมเนี่ย ทางนี้ปะ โอเคครับผมวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับผมยังไงก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยละกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับผมมาช่วยกันแก้ไขปริศนาให้ได้นะผมว่ามันสนุกมากเลยนะน้องๆดูอาจจะดูน่าเบื่อนะแต่การเล่นเองอ่ะมันสนุกมากเลยนะการแก้ puzzle แบบนี้ลองไปหามาโหลดกันได้นะครับ นะโอเควันนี้ไปแล้วนะฮะบ๊ายบาย